ช่างหนึ่งจัดให้ไม่ว่าไกลแค่ไหนแค่มีใจรักซิ่งก็เรียกถึงบ้านรับซ่อมตรงรุ่นงานเนียนทุกด้านจะเครื่องจะไฟไม่เคยปล่อยผ่าน Nmax Aerox Lexi สายซิ่งก็มาเราเข้าใจปัญหาแก้ได้ทุกงานไล่ชุดข้างครบ service ก็หวานจบในอู่เดียวไม่ต้องวิ่งวนเรามีสติกเกอร์ซิ่งไว้ติดเพิ่มแรงใจ แต่งให้สุดทางซิ่งไม่ทิ้งหัวใจ งานที่ไม่มีมัวนิ่ม รับประกันเลยไป ใครเคยมาใช้ก็ต้องบอกต่อ อู่ช่างหนึ่งยินดีบริการทั่วไทยแค่โทรมาหาเราไม่ต้องรอรถยกถึงหน้าบ้านบริการก็พอสิ่งที่สุดขอบฟ้าอย่ารอช้าเลย เรามีสติกเกอร์ซิ่งไว้ติดเพิ่มแรงใจ แต่งให้สุดทางซิ่งไม่ทิ้งหัวใจ งานนี้ไม่มีมัวนิ่ม รับประกันเลยไป ใครเคยมาใช้ก็ต้องบอกต่อ เรามีสติกเกอร์ซิ่งไว้ติดเพิ่มแรงใจ แต่งให้สุดทางซิ่งไม่ทิ้งหัวใจ งานนี้ไม่มีมัวนิ่ม รับประกันเลยไป ใครเคยมาใช้ก็ต้องบอกต่อ อู่ช่างหนึ่งยินดีบริการทั่วไทยแค่โทรมาหาเราไม่ต้องรอรถยกถึงหน้าบ้านบริการก็พอสิ่งที่สุดขอบฟ้าอย่ารอช้าเลย อู่ช่างหนึ่งยินดี ช่างหนึ่งจัดให้
สีออกฟ้าๆนะครับ เข้ามา1คันนะครับ เบื้องต้นลูกค้าแจ้งมาว่าสตาร์ทได้นะครับ แต่รถมีอาการสะดุดนะครับ ก่อนหน้านี้ทำลิ้นเร่งมานะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูอาการหน่อยนะครับ สตาร์ทนะครับ ได้ปกตินะครับ แต่เวลาเร่งนะ ดับนะครับ เดี๋ยวมาฟังใหม่ ดับนะครับ ยังไม่ได้เร่งเลย พอเร่งนะครับ ดับนะครับ ดับนะครับเอาใหม่ ดับ ดับนะครับนี่ ดับนะครับ ก็เบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับ คันน้ำเงินนะครับ เราก็มาดูนะครับระบบไฟเบื้องต้นนะ เปิดมานะครับปลั๊กหัวเทียน หัวเทียนก่อน เทียนก็สภาพนี้เลยนะ ประมาณนี้ เรามาดูปลั๊ก บางคนบอกปลั๊กไม่เสียหรอกนู่นนี่นั่น แกะดูครับอย่าบอกว่ามองแค่ภายนอกครับ ดูครับ เนี่ยสภาพนี้นะครับเนี่ย เห็นไหมครับ เปลี่ยนปลั๊กหัวเทียนนะครับอันนี้ ลูกค้าแจ้งมานะครับว่าให้ตรวจเช็คลิ้นเร่งด้วยนะครับฝ่ายคันเร่งฝืดนะครับเราก็มาเช็คนะครับเบื้องต้นนะครับเปิดมานะครับ ไม่มียาง โอลิงนะครับนี่ไม่มีนะครับผมแกะมาไม่มีนะครับนี่ที่พื้นก็ไม่มีนะครับนี่ อย่างที่สองครับ เดี๋ยวเราปิดแสงนะ เห็นไหมครับใบรั่วนะครับเนี่ย มีแสงลอดนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราแจ้งลูกค้าเพิ่มเติมนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เดี๋ยวเราเอาไปชาร์จนะนี่สภาพ นะครับก็ประมาณนี้เลย นี่สนิมนะครับก็เดี๋ยวต้องทำการล้างตรงนี้ใหม่ครับทาจาระบีแล้วก็หยอดน้ำมันสายคันเร่งนะครับนี่ครับ ประมาณนี้ครับเบื้องต้น นี่ก็สายคันเร่งฝืดนะครับตอนมานะครับเราแก้ให้แล้วนะครับ เนี่ยเด้งปกติแล้วครับ ฟังเสียง ก็คันเร่งไม่ค้างแล้วก็ไม่รอรอบนะครับ นี่ครับ ส่วนสายคันเร่งที่ฝืดนะครับนี่ครับ แก้เรียบร้อยครับนี่ครับ บิดสบายสบาย อาการสะดุดอะไรทุกอย่างที่ตอนมาหายแล้วนะครับ ก็มีแก้ระบบไฟนะครับ แล้วก็เปลี่ยนอะไรบางอย่างนะครับ อันนี้ก็แจ้งลูกค้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ลูกค้าเพิ่มเติมนะครับ ไล่ข้าง แล้วก็ทำลิ้นนะครับ แล้วก็ทำดูดสดนะครับ โดยไม่เจาะฮิวบล็อกนะครับ แล้วก็ใส่กรองเดิมหลอกไว้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับให้ดูประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาเร่งให้ดูครับว่าอาการสะดุดหายไหมนะครับ แล้วก็อาการเร่งแล้วดับหายไหม อันนี้เราตั้ง TCS ไว้ที่ปิดนะครับ ไม่งั้นล้อลอยรถจะสะดุดนะครับ แล้วก็อาการที่คันเร่งหนืดค้างนะครับ ก็หายนะครับ ก็แก้เรียบร้อยครับ อันนี้ก็ สามารถส่งงานได้ครับ แต่ลูกค้า ฝากรถไว้ก่อนนะครับ พอดีไป ธุระนะครับ ก็ นี่ก็ไม่ได้คิดค่าจอดอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราก็มา เปลี่ยนผ้าเบรกนะครับซื้อมาแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ไล่เก็บชุดสีประกอบให้นะครับ
ก็ฝาก YouTube ของร้านด้วยนะครับ อู่ช่างหนึ่งนะครับ หรือ NSZ Racing Shop นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ